ครับสวัสดีในการทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนตกเลยนะ ผมจะมาแนะนำแนวทางการผ่านด่าน 28 กับ 29 นะครับ ซึ่งคล้ายๆกับด่าน 27 กับ 26 นะ แต่ผมรู้สึกว่าบอสตัวนี้จะโหดกว่าด่าน 26 กับ 27 นะครับ wave ที่ 1 นะครับ เหมือนเดิมเลยตัว damage เราต้องช่วยแทงข้างหน้า 2 ตัวนะครับ แล้วก็ช่วย stun ให้ด้วยนะ สังเกตดีๆผมจะปิด auto ไปแล้วนะครับ ผมจะเก็บ skill ไว้ใช้ wave 2นะครับ โดยที่ skill โล่ของมู่ไป๋ skill ธรรมดานะครับ จะต้องเก็บไว้ใช้ตอนจังหวะใกล้ๆเดินนะครับ สังเกตนะครับพอใกล้เดินปุ๊บผมจะกดเพื่อให้ตัว damage เราวิ่งไปก่อนนะครับนำหน้าไปก่อนนะ จะช่วยยื้อจังหวะให้มู่ไป๋ได้นะครับ ก็มีโอกาสรอดสูงนะครับ ทีนี้ ตัว damage เราก็จะ boost เกจ ไกลแท้ค่อนข้างจะเร็วด้วยนะ แล้วก็ระเบิดจัดการศัตรูได้รวดเร็วนะครับ wave ที่ 3 เราควร manual นะครับกันจังหวะที่มันจะหมุนนะครับ หมุนตัวมาโดนมันจะโดนทั้งทีมเลยนะครับโคตรแรงเลยนะ แรงถึงขั้น wipe ทีมได้เลย เดี๋ยวสังเกตดูครับปุ๊บผม stun หยุดไว้ให้ละได้ละ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าผมจะรี skill ทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็ต้องใช้ skill ของกายแท้อินนะครับ อาจจะ กันได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ดวงนะ เพราะว่า ความแม่นยำค่อนข้างจะน้อยนะครับ ตัว sup ไม่เหมือนกับตัว ควบคุมนะครับ สามารถใช้ skill ของอ้าวปีขากันไว้ได้นะครับทำให้ทีมอมตะช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ รอดไปแล้วนะครับ แต่มันมารัวขนาดนี้อาจจะกันไม่ได้เนี่ยครับโอ้โหพลาดแล้วผมกดผิดจังหวะด้วยครับ คราวนี้ก็ต้องมาลุ้นแล้วนะครับ ว่ามู่ไป๋ผมจะยืนอยู่ได้ไหมครับแต่เลือดเหลือแค่ประมาณ 30-40% นะ บอสไม่กันสถานะนะครับ ยังคง stun ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ ยังติดโล่นะครับ ยังหมุนเข้ามาไม่โดนนะครับ skill มันโดนหมู่นะครับ โอเค โอกาสชนะมาแล้วครับ เรียบร้อย ซึ่งเซิร์ฟจีนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่โจมตีหมู่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่า ของมันถึงก็ไม่รู้นะครับเลือดมันเลยไม่ลด อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะปกติเวลาดันป่าก็จะตีจระเข้นะครับในเซิร์ฟจีน โอเค เรามาดู formation กันดีกว่าครับว่าจะทีมยังไงเนี่ยครับยืนตามนี้เลยนะครับ ตัว damage ยืนหน้านะ แล้วก็มาดู ของนะครับว่าใส่อะไรบ้างเอาวงแหวนก่อน วงแหวนนะใส่ตามนี้เลย ถ้าเราติดปัญหาตรงไหนเราก็แก้ตรงนั้นนะครับ วงแหวน มันจะยากที่ wave 1 wave 2ที่ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับ ส่วนตัว sup ก็ใส่เป็นวงแหวน debuff เข้าไปนะครับ เสริมเข้าไป ตัว support ก็ใส่เป็นพวก buff ทีมนะครับ มู่ไปผมใส่ หมาป่าสองหัวด้วยนะครับ มันจะได้ช่วยเพิ่ม damage ให้ได้นะ แล้วก็มันจะมี skill ที่เร่ง การรีเลือดจาก damage ด้วยนะครับมู่ไป การตีบวกจริงๆผมต้องตีบวก13ขึ้นไปแล้วนะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆครับยังหาของไม่ได้นะครับ ทั้งตัว damage ทั้งตัวแท้งนะมันหาไม่ทันจริงๆที่สำคัญมู่ไปควรจะเป็นร่าง2ขึ้นไปนะครับหรือร่าง3ไปเลยนะแปลงร่างขั้นสุดท้ายไปเลย เป็นร่างเทพนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งได้แค่ร่างเดียวนะถ้าเป็นร่าง3มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยครับขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
What the hell is going on down there?